เบิ่งแล้ววันผู้ไล่ไอ้โจรเบิ่งไปโดนโดนผมแม่นเป็นคนภาคเธอเห็นไหม เอา คือเราพี่น้องไป โอ้ ย่าแม่ผู้ใหญ่บ้านผมมาผู้วาดทักเถอะเนาะวันนี้เนาะเนาะ เอา เต็มที่เลย ปีหนึ่ง นี่ทีเดียว เอา เอาฟ้อนคักๆโลดเอาซ้อนมาพวกแห้งแล้วล่ะ ฟ้อนให้มันมีตำรวจ <laughs> ปีหน้าพอดีจะไปฟ้อนอีกวันนี้
อีแม่บ่ใส่เกือบ เอารองเท้าเราไปใส่ โอ้พอดี
ท่านเลขาสาวเอ้ยขันมันมาจุดกระสุกเอาเลยเด้อ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาว่าก้มหน้าก้ม ขันมันมาติดก็จะไปเห็นมันถ้าสุกไปเลย จังสันเชี่ยวผูกเอวแก้ไปเลยท่านเลขา เอาพอผู้ใหญ่เบิ่งน้ำเด็บเสิร์ฟน้ำให้แม่บ้านนะ <laughs> เสิร์ฟน้ำให้แม่บ้านเด้อพอผู้ใหญ่ <laughs> เอา โดยการนำทีมของแม่ผู้ใหญ่บ้านกับพ่อผู้ใหญ่บ้านทั้งหมู่ที่สาม เออเอาแต่ว่าอย่าลืมเอาน้ำไปกันกินเนี่ยล่ะ ฟ้อนไปฟ้อนมากันนางลำเสียเป็นยากนี่ <laughs> ถ้าถ้า ถ้าเร่งได้ก็สมควรที่เร่งแน่จักหน่อยนะครับเด้อ เออถ้าสมมติว่า เนี่ยก็ย่างออกก็ได้เพราะว่ามันจีรู้สึกว่ามันจะทำแล้วล่ะ นะครับเพราะว่าปีนี้เขาก็ได้ปล่อยขบวนจากนิดนึง สำหรับสองขบวนที่แล้วที่เหลือนะครับเด้อ ถ้าสมมติว่า นี่ก็พยายามย่างออกเลยก็ได้นะครับเพราะว่ามันจะทำนะครับเด้อ เขากับขึ้นที่ฟ้อนเพราะอะไรล่ะเดี๋ยวผมเบิ่งอยู่นี่ก็ได้งามพอสมควรนี่หรอก แต่ว่าของท่านกำนันได้สูงผมได้ว่าบุ <laughs> เออ เพราะว่ามันแข่งกัน <laughs> ก็ ไอ้สูงทำไม่ได้ท่านกำนันเอ้ย <laughs> เอา สูงในบ้านผมไม่ได้หรอก อ่านแม่ผู้ใหญ่เอ้ย ขันสมวนสมควรแล้วก็ย่างเลยเด้อ <laughs> มันคำนะครับมันคำ เออขันพ่อนี่ก็เห็นแล้วละงามแล้วล่ะครับงามแล้วยอมรับว่างามแล้ว นะครับกาถ้าแม่กับที่กับเฝ้าจะน้อย เพราะว่าเขาจะได้กลับมาให้ไงอีกนี่แหละครับคือปัญหา นะครับทั้งสองทีมทั้งสองมือ นะครับทั้งสองขบวน นะครับหลังจากขบวนที่สามไปแล้วก็ขอเชิญยางเลยนะครับเด้อพยายาม พยายามบ่บ่ต้องฟ้อนก็ได้นะครับเพราะว่ามันดีซ่า ว่าเขาจะไปตั้งขบวนอีกทีหนึ่งอยู่ที่แยกมันก็ดี ใช้เวลาหลายชั่วโมงนะประมาณสองชั่วโมงอ่ะถึงที่แล้ว แต่ช่วงนี้ก็สามโมงกว่ากับสี่โมงแล้วนะครับอันนี้คือเป็นที่เป็นห่วงเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้คือจุดที่บกพร่องเขาจะนำไปแก้ไข นะปีหน้านะครับอีกต่อไป เพราะว่าพี่น้องที่อยู่สายทางพี่นี่อาจจะไม่ได้เบิ้งขบวนฟ้อน ที่เพิ่นรอถ้าเบิ้งอยู่แถวสายทางเส้นที่ขบวนผ่านไปเพิ่นก็สิผิดหวังเล็กน้อยอันนี้ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเด้อว่าปีนี้เขาอาจว่าขบวนช้าไปน้อยหนึ่ง นะครับฉะนั้นปีหน้าชนใดที่ขาดตกบกพร่องอย่างใดเขาก็ถือนำไปพิจารณาและนำไปพัฒนาให้มันดีขึ้น ปีหน้าเขาก็อาจที่ ได้ชมขบวนฟ้อนไปตลอดสายทาง นะครับเพราะว่าอยากให้พี่น้องที่อยู่ข้างทางเขาได้เบิ้ง ตามที่แยกก็ต้องได้เบิ้งทุกปีทุกเจ้าตามที่แยกพี่น้องก็จะจอดเบิ้ง นะปีนี้ก็ค่อนข้างที่ว่า เวลาเขาว่านี่เป็นไหน นะครับฉะนั้นก็ขอประทานอภัยพี่น้องที่อยู่ข้างสายทางเด้อ เอออาจสิว่าประทับใจผู้ใดผู้นี้ ซึ่งปัญหานี้เขาก็จะนำไปแก้ไขนะต่อไป เอ้า ลองเชียงว่าน่ะ ยาวนะ เจ้าเอ้าเอ้าเอ้าจ้าอ้าอ้าอ้าเอ้าโอ้ยชัดเจนว่าเอ้า เดินดังเด้อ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 เอ้าเอ้า อันนี้นะครับเพื่อการละเล่นนะครับถือว่าเป็นการละเล่นของพี่ของน้อง นะครับเออดีใจไร อีหอยแม่ใครไม่ได้เมื่อฟาดนึงหันมันไม่เป็นนายงูหน่อยๆได้แล้วนะ หลับเบี้ยเมื่อไรได้แล้วนะ <laughs> เล่นในลูกให้หลานเมื่อกี้นั่นรับเบี้ยเมื่อไรได้แล้วนะ <laughs> เอาเงาหัวแค่เงา เงาเข้าไปหัวแค่เงาเงายังไง อันนี้บัวผันนะครับบัวผัน <laughs> เอาเงาไปหัวแค่ เออนี่ฮะเจ็ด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 เออ เอา ขอบคุณเลยพายแม่เอ้ยจะมารับให้ลูกให้หลานเบิ่ง เออ เอาเข้ามาแถมรางวัลนะ อันท่านเขาว่าต่อทั้งเลือด อันรางวัลแม่เขาบอกให้หมอลำนั่นแหละแม่ โอ้ยมันฟังหมอลำมาเป็นบ่เห็นนี่แม่ โอ้ ไว้ท่านกำนันโมไดนอนนี่แม่ มันคือผู้งามแท้ โอ้ย ฮะ แม่แม่พ่อเนี่ยโมไดมันคือผู้งามแท้ที่นี่ โอ้ยตายตายตายว่าวันที่ได้ที่สมอย ของท่านกำนันโมไดท่านก็ไม่เห็นนักเพีย <laughs> เออ ท่าน แม่ครูภาพเอ้ยขันมันเป็นจะทำใหม่พันยางละเด้อ ไม่ต้องฟ้อนหรอก เออยางยางเร็วๆผมจังน้อยเนี่ยมันสิทำ ท่านกำนันเอ้ยมือไหนมาคือผู้งามแท้ เอาไปตะวันซ่อนแท้บาทนี่ เอานายรำยิ้มจังน้อยเลยนะยิ้มจังน้อยเลยนะ จังสันตัว ปาดทั่ว มันก็ยิ้มงามแต่ละ เอายิ้มจะเสียใหญ่ฟอดมันอยู่หลงทาง มันก็สิหลงแน่ละแต่งหน้ากันแล้วมันก็จำกันไม่ได้ปะไหน <laughs> ฮะ โอ้ยผู้แถวมันกลางเขาว่าเอาดอก บ่บ่บ่ ไม่เป็นแนว ไม่แต่เขาพันตัวนั้นนะ ครับขบวนนี้ก็คือร่ำตัวนี้ก็คือของหมู่หนึ่งหมู่สิบหมู่สิบสามนะครับเด้อ โดยการนำของ อ่าแม่ครูสุภาพเป็นครูฝึกนะครับเด้อแม่ครูสุภาพผู้เจ้าเป็นผู้ฝึก ได้รับการสนับสนุนดนตรีจาก นะครับ พระเจ้าใหญ่ไฮเทคนะครับนี่คือได้รับการสนับสนุนดนตรีจากพระเจ้าใหญ่ไฮเทค นะครับ สามแม่บ้านที่ได้รับ นะครับได้นำเสนอพี่น้องชาวตำบลบ้านเขือง ได้เริ่มได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ นี่ก็คือขบวนผู้หมู่สิบหมู่สิบสาม เอาทางอากาศยางเลยเด้อมันทำเด้อเด้อยางเด้อยางเด้อยางเด้อ เอาข้าวน้อยๆน้อยๆเนี่ย โอ้ท่านสาวเราลำดวน เอาสาวเต็มที่แล้ว อันจังหวะนั้นก็ยกแขนน้ำสู งแน่จังหวะนั่นน่ะ
มาแดงแดง
<laughs> อ้าว
รอแต่ว่า เยี่ยม เชียร์เชียร์ เอ้ยมาถ่ายวิดีโออยู่
ครับสำหรับขบวนสุดท้ายนะครับก็ของทางหมู่ที่สิบสอง ท่านกำนันอรรถกรคำพักดีส่งประกวด แม่บ้านหมู่ที่ สิบสองนะครับ สวยตลอดกาลนะ สาวเจ้าเรา